สวัสดีค่ะ 6:30ลูกสาวข่อยตื่นแล้ว ลงรถมาแล้ว <laughs> เบ้ยกระเป๋าใหญ่บัดเนี่ย กระเป๋าหน่อยใส่ของบ่พอกระเป๋าใหญ่หาหยังบ่พอ <laughs> อันนี้บรรยากาศตอนเย็นบริเวณหน้าเวทีนะคะ ปูสาด โอ้บรรยากาศเมืองกันนะ สวยให้ขีดตะแว่งกำลังตกดิน มีเสียงจักรจันทร์พร้อมพี่น้อง ท้องฟ้าสวยมาก โอ้โห เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าอยากกินอย่างที่มันสดชื่นสดชื่น วันนี้อยู่ที่ลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ทุกคน มื้ออื่นว่างมื้อหนึ่งเดินทางไป on tour กทมปริมณฑลค่ะ กับทีมงานพระประแดงโปรโมชั่นนะคะ เริ่มต้นกันที่เขาตาโลพัทยา แล้วก็มีโชว์พิเศษด้วยนะคะ 25 26 ตอนนี้พากันซ้อมเพลงจนว่าเสียงแหบเสียงแหงไปแล้ว <laughs> ลูกสาวข่อยจำได้ยังหนูจำได้ยังคะ นิดนึง <laughs> ฮะ
บ่ได้พากันซ้อม พากันนอน
พากันนอน <laughs> วันยพรก็ไปอาบน้ำมาแล้ว หัวยังเปียกอยู่เลยว่าได้เป่าใดเพราะว่ามันห่อนแห้งปล่อยให้มันแห้งธรรมชาติเลย เมื่อแรงมาให้กำลังใจกันหลายๆเลยค่ะพี่น้อง หน้าเวทีเริ่มทำการแสดง3 ทุ่มจนหอดสว่างสอดแจ้ง ขอกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ